สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับรายการวิถีแอร์อ้วนแอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ม็อบอยู่ที่ซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้บินต่างประเทศบ่อยๆนะคะ เนื่องจากเป็นหน้าหนาวเนาะเที่ยวบินที่ไปต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเยอะนะคะม็อบก็เลยมาบินใน domestic นะคะ แต่ก็เปลี่ยนบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะพวก service ต่างๆ ก็ไม่ได้หนักและไม่ได้เยอะเท่ากับบินไปต่างประเทศเนาะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะคะม็อบอยากจะมาพูดแทนใจแอร์หลาย ๆ คนนะม็อบคิดว่านะ อันนี้อาจจะคิดไปเองก็ได้นะ แต่ว่าม็อบอยากจะพูดในหัวข้อ เพราะเหตุใดเราจึงเรานี่คือผู้โดยสารนะ เพราะเหตุใดผู้โดยสารนะคะ จึงไม่ควรขอน้ำนะน้ำเปล่าเนี่ยน้ำดื่มนะคะ จากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือแอร์โฮสเตสขณะที่กำลัง boarding ผู้โดยสาร เออ เคยอาจจะแบบไม่ตอนที่เราเป็นผู้โดยสารเนี่ยเราอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมถึงขอไม่ได้บางทีขอไปแล้วอู่รอนานมากเลย อะไรใด ๆ ก็แล้วแต่วันนี้ม็อบจะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันค่ะ สิ่งที่เขาเรียกว่าเหตุสำคัญเลยเนาะที่ไม่ควรขอน้ำตอนที่แอร์กำลัง boarding อยู่เนี่ย บอร์ดผู้โดยสาร คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าแอร์ยืนอยู่บน aisle ใช่ไหมยืนอยู่บนทางเดินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะในเครื่องบิน ที่เขายืนอ่ะเขาไม่ได้ยืนเฉยๆนะ อาจจะเห็นเขายืนเฉยๆ แต่เขาไม่ได้ยืนเฉยๆนะ ตาเขากำลังมองดูที่ overhead bin ดูว่ากระเป๋า ควรจะจัดแบบไหนผู้โดยสารวางกระเป๋าถูกต้องหรือเปล่าบาง overhead bin เนี่ยกระเป๋ามันต้อง turn side ใช่ไหมแบบว่าตั้งแบบเหมือนแนวตั้งทุกคน บางเครื่องบินบางรุ่นเนาะก็ต้องแบบให้เลให้มันแบนๆอ่ะวางให้มันแบนๆเออก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเนาะหรือบางทีอ่ะผู้โดยสารแบบว่ามีของหรือว่ากระเป๋าที่ใหญ่เกินกว่าขนาด carry on เอาขึ้นมาบางทีหลุดลอดสายตาเข้ามา เราก็ต้องคอยมอนิเตอร์ตรงนี้ หรือบางครั้งเครื่องบินลำเนี่ย flight เนี้ยเต็มมากผู้โดยสารเต็มทุก seat เลย ดังนั้นหมายความว่ากระเป๋าอาจจะไม่เพียงพอพื้นที่ในการวางกระเป๋าอาจจะไม่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารทุกคน แอร์จึงต้องคอยมอนิเตอร์เนาะคอยดูแลให้ความสะดวกสบายในการคอยจัดการกระเป๋า แล้วคิดดูว่า <laughs> พอเนี่ยตอนที่เรายืนอยู่ แล้วก็มีผู้โดยสารอ่ะขอน้ำแบบเออขอน้ำหน่อยจะกินยา เราเข้าใจได้ เรายินดีที่จะให้แต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าช่วงเวลาที่เรายุ่งอ่ะ มันคือช่วง boarding time เนี่ยเป็นอะไรที่แอร์ต้องได้เขาเรียกว่ามีความกดดันมากหนึ่งเราจะต้อง boarding ให้ตรงเขาเรียกว่าผู้โดยสารทั้งหมด 3-400 คนอะประมาณ 40 นาทีทุกคน 40 นาทีเราต้องบอร์ดผู้โดยสาร 3-400 คนรวมทั้งจัดการกระเป๋า แล้วเรายังได้รับความกดดันมาจาก gate agent ว่าพร้อมหรือยังจะปิดประตูแล้วนะ หรือบางทีเราได้รับคำสั่งจาก tower ว่าจะต้องปิดประตูก่อนเวลานะ เนื่องจาก gate นี้จะต้องใช้ในการจอดเครื่องบินลำต่อไป มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นในเวลานั้นนะทุกคน ดังนั้นพอเวลาที่บางครั้งที่ลูกค้าขอน้ำเนาะที่จะทานยาหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ หรือบางทีอาจจะแบบอาจจะไม่ได้เพราะว่าแอร์เขากำลังวุ่นวายแล้วก็กำลังยุ่งมากๆนะคะ ม็อบจึงแนะนำเนาะคำแนะนำนะคะ เราอาจจะพกขวดน้ำทุกคน พกขวดน้ำเข้าไป ม็อบเข้าใจว่ามันผ่าน security ไม่ได้น้ำนะ เราเอาขวดเปล่าเข้าไปได้ทุกคนเทน้ำทิ้งนะคะพกขวดเปล่ามีกระบอกน้ำหรือใดๆก็แล้วแต่ พกเข้าไปผ่านไอ้ตรงที่สแกนกระเป๋าอ่ะมันผ่านได้อยู่แล้ว หลังจากนั้นนะคะ ไปเติมน้ำที่ station ใน airport นะ ในสนามบินทุกทุกสนามบินนะ เป็นหลักสากลเลยนะทุกคนจำไว้เลยนะคะ เป็นหลักสากลเลยนะ ทุกๆสนามบิน station เติมน้ำจุดเติมน้ำจะอยู่ใกล้กับห้องน้ำโอเคไหมดังนั้นเวลาเรามีขวดเปล่าแล้วเรามองหาห้องน้ำเลย จุดที่กรอกน้ำเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำนั่นแหละ แล้วก็กรอกน้ำนะคะ แล้วคราวนี้เราก็เห็นไหมเราก็มีน้ำพร้อมที่จะกินยาตอนไหนก็ได้อาจจะไม่ต้องไปรบกวนแอร์ในขณะที่ boarding อยู่เห็นไหมมันก็แบบเป็นการช่วยเหลือกันทั้งสองฝ่ายเนาะแต่หลังจากที่ขึ้นไปบนฟ้าแล้วนะทุกคนทุกอย่างได้แบบว่าสงบเรียบร้อยแล้วขึ้นไปบนฟ้าแอร์ให้บริการนะคะ อันนี้ขอได้เต็มที่เลย อยากจะกินน้ำอยากจะกินน้ำอัดลมขนมอาหารต่างๆนะคะแอร์โฮสเตสยินดีให้บริการอยู่แล้วเนาะแต่ขอเพียงแค่อย่างเดียวเลย ช่วงเวลายุ่งๆอ่ะทุกคนมันแบบเวลามันยุ่งเหมือนเวลาเราทำงานแล้วมันคือจุดช่วง peak อะช่วงแบบว่าที่ต้องขายของดีๆเหมือนกันอันนี้ก็คือช่วง peak มากที่แบบโหจะเกิดความวุ่นวายโกลาหลมันคือช่วงนี้จริงๆ ดังนั้นจึงอยากจะขอความกรุณาเนาะหรือใครที่มาฟังคลิปนี้นะคะ แล้วได้เข้าใจเนาะแล้วก็อาจจะเอาไปบอกคนรอบข้างเนาะว่าอย่าเพิ่งขอน้ำเนาะจากแอร์นะคะใน ขณะที่เขากำลังบอร์ดผู้โดยสารอยู่เนาะเพราะว่าอย่างที่ม็อบอธิบายไป แล้วก็บางคนนะคะที่จะต้องกินยาให้ตรงเวลาเป๊ะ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  ตามนี้เลย แล้วมันบังเอิญว่ามันไปตรงกับช่วงเวลา boarding พอดี อันนี้ม็อบเข้าใจ ม็อบก็จึงแนะนำว่าพกขวดน้ำทุกคน ซื้อน้ำในสนามบินมันอาจจะแพงเนาะ แต่เราสามารถพกขวดเปล่านะคะ เข้าไปในสนามบินได้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่เราจะสามารถดื่ม เขาเรียกว่าดื่มน้ำกับทานยาเนาะให้ตรงเวลาได้นะคะ แต่หลังจากนั้นนะ เรายินดีมากๆเลยที่จะให้บริการทุกคนนะคะ โอเคเนาะหวังว่าเพื่อนๆนะ คงจะเข้าใจ ในการทำงานของแอร์เพิ่มมากขึ้นนะคะว่าทำไมนะเวลา ผู้โดยสารขอน้ำเนี่ยแอร์แบบขณะที่แบบว่า boarding เนี่ยแอร์จะรู้สึกแบบ หงุดหงิดหรือจะรู้สึกแบบโอ๊ยอะไรประมาณเนี้ยอาจจะมีแอร์บางคนหน้าเหวี่ยงใส่อะไรเงี้ยอย่าไปโกรธเขานะเพราะว่าเขา ยุ่งอยู่อะทุกคนมันช่วงเวลายุ่งๆเนาะเราแบบอยากจะมีสัก10มือที่บอกโอ้เอานี้ก็เอาใครอยากได้อะไรฉันให้ได้หมดเลยแต่ขอแค่แบบว่าช่วงเวลายุ่ง อาจจะยังทำให้ไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ โอเคเนาะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจมากขึ้นนะ แล้วก็ทุกคน ม็อบมาถึง 500 subscribe แล้วนะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจติดตามแล้วก็คอยสนับสนุนนะคะ ซึ่งดีใจมาก ๆ เลยจากม็อบแบบจำได้จากตอนแรก ๆ ที่ม็อบเริ่มทำอ่ะมีคนติดตามอยู่แค่ 10 กว่าคนเอง แล้วตอนนี้อ่ะเพิ่มมาเป็น 500 แล้วนะคะ รู้สึกแบบ โอ้ยดีใจมาก ๆ เลย อยากให้ทุกคนนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ใครเห็นช่องนี้ ใครเห็นคลิปนี้ที่เข้ามาใหม่เนาะที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ม็อบนะคะ ในการ ทำคลิปวิดีโอดีๆเนาะมีคอนเทนต์ดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆที่มีความฝันที่อยากจะเป็นแอร์หรือว่าใครที่สนใจในอาชีพนี้อยู่นะคะเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดติดตามใน Facebook ของม็อบด้วยนะคะ ในคลิปที่ม็อบลงไปเมื่อวานนี้นะเมื่อ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวถ้าครบ 1,000 นะม็อบจะมีของรางวัลมาแจกให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่ทุกคนสิ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีของรางวัลมาแจกสุ่มเนาะสุ่มแจกอาจจะ10คนอะไรอย่างนี้พูดผิดเออ10คนแล้วก็ มาสุ่มแจกของรางวัลแบบของที่ระลึกอะไรอย่างนี้ โอเคนะ ยังไงขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมเนาะแล้วพบกับวิถีแอร์อ้วนได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ